สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะอ่ะขอแนะนำตัวก่อนนะคะ อันนี้คือคุณครูออยนะคะสำหรับเด็กๆที่เพิ่งย้ายมาใหม่นะคะ คุณครูชื่อออยนะคะ คุณครูนีรนุชเนาะ คุณครูจะสอนในวิชารายวิชาภาษาไทย ภาษาไทยป สาม ค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยคุณครูขออนุญาตสอนในหนังสือเลย เป็นบทเรียนที่เด็กๆจะต้องได้เรียนกับคุณครู ซึ่งอันนี้ มัน เรียนได้แบบเขาเรียกว่าอะไร เรียนแบบนี้เราก็ได้เราก็เรียนได้ ลองดู ลองดู ถ้าถ้าสมมุติว่าเด็กๆไม่เข้าใจ เด็กๆสามารถพิมพ์ลงไปในไลน์กลุ่ม ให้คุณพ่อคุณแม่พิมพ์ให้ ให้ผู้ปกครองพิมพ์ให้ว่า อันนี้ไม่เข้าใจ อันนี้ไม่เข้าใจ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเด็กๆอยากจะเรียนให้เหมือนกับแบบคล้ายๆของคุณครูเชอรี่ หรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราค่อยนัดกันทีหลังค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนนี่ค่ะ ภาษาไทยนะคะ บทที่หนึ่งค่ะ ปฏิบัติการสายลับจิ๋วค่ะ ไปเราไปเรียนกันเลยค่ะ อ่ะสำหรับอันแรกนะคะ เด็กๆเปิดมาบทแรกบทที่หนึ่งเนี่ย มันจะเขาเรียกว่าอะไร ในภาษาพาทีจะมี ชื่อเรื่องใช่ไหมคะ หลังจากหมายเลขบทใช่ไหม อันนี้ก็คือบทที่หนึ่ง ชื่อเรื่องเรื่องว่าปฏิบัติการสายลับจิ๋ว ถูกไหมคะ ส่วนด้านล่างค่ะ จะเป็นคำประพันธ์ คำประพันธ์ที่ใช้บอกว่าในบทเรียนนี้เด็กๆจะได้เรียนอะไรบ้างอ่ะ มาชี้ค่ะ เอานิ้วชี้ชี้แล้วว่ามาอ่านพร้อมๆกันค่ะ ชี้คำว่าบทนะคะ อ่ะ อ่านพร้อมๆกันค่ะ บทนี้ชี้ให้เห็น ทำงานเป็นย่อมเกิดผล คำสุภาพจับใจคน มีหรือจน คนเหมือนกัน ทบทวนอักษรไทย เสียงสระใดจำให้มั่น วรรณยุกต์ล้วนสำคัญ ห้าเสียงนั้นดั่งดนตรี อันนี้ถ้าเด็กๆสังเกตดูนะคะ ในหนึ่งวรรคอะค่ะ เห็นคำ เห็นวรรคแรกไหมที่บอกว่าบทนี้ชี้ให้เห็น มีทั้งหมด ห้าพยางค์ ห้าคำ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราเห็นว่าวรรคนั้นมันมีแค่ห้าพยางค์ เราสามารถแบ่งอ่านเป็น สอง กับ สาม ก็คือคุณครูเมื่อกี้คุณครูอ่านว่าบทนี้ เว้นวรรคนิดนึง เห็นไหมคะ ชี้ให้เห็น เนี่ยเขาจะบอกแล้วบอกว่าบทนี้เนี่ยเราจะเรียนเรื่องอะไรบ้าง นี่ค่ะ ทำงานเป็นย่อมเกิดผล ถ้าวรรคหลังเนี่ย ถ้าสมมติวรรคอื่นๆมันมีทั้งหมด หก คำ เราจะอ่านแบ่งครึ่งก็คืออ่านเป็น สาม กับ สาม นะคะ ซึ่งบทที่หนึ่งค่ะ ปฏิบัติการสายลับจิ๋วเราจะเรียนเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกค่ะ การทำงานเป็น การมีการวางแผนย่อมประสบผลสำเร็จค่ะ ข้อที่สองค่ะ คำสุภาพจับใจคนมีหรือจนคนเหมือนกัน อันนี้สอนให้เราพูดจาสุภาพค่ะ ในที่นี้เนี่ยมีหรือจนเห็นไหมคะ มีในที่นี้หมายถึงมีฐานะ มีเงินทองก็คือมีฐานะร่ำรวยนั่นแหละค่ะ จะร่ำรวยหรือจะยากจนสุดท้ายแล้วถ้าอยากจะมีมารยาทต้องพูดจาสุภาพค่ะ ข้อที่สามค่ะ เขาจะให้เราทบทวนอักษรไทยเห็นไหมคะ ทบทวนอักษรไทย ทบทวนสระในภาษาไทยรวมไปถึงวรรณยุกต์ด้วย เขาบอกว่าวรรณยุกต์มีห้าเสียงมีอะไรบ้าง สามัญ เอก โท ตรี จัตวา ถ้าเด็กๆยังไม่คล่องไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายให้นะคะ อ่ะ มาอ่านพร้อมๆกันค่ะ เปิดหน้าต่อไปค่ะ คุณครูอาจจะอ่านเร็วไปนิดนึง ถ้าสมมุติว่าเด็กๆอ่านแล้วไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆใช้เวลาว่างอ่านทบทวนค่อยๆสะกดได้นะ อ่ะ มาชี้กันค่ะ ใช้นิ้วชี้ชี้ค่ะ คำว่าในในบรรทัดแรกค่ะ มาคุณครูจะอ่านแล้วนะคะ ในเขตลานวัดที่สงบร่มรื่น เด็กๆทั้งชายและหญิงกลุ่มหนึ่ง ประมาณสิบคน นั่งรวมกันบนผืนหญ้า ต่างส่งเสียงพูดคุยกันจ๊อกแจ๊ก เด็กๆคะ ขออนุญาตค่ะ เห็นคำนี้ไหมคะ คำว่าจ๊อกแจ๊กตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ คำนี้ค่ะ คำคำนี้หมายถึงส่งเสียงดังค่ะ หมายถึงเหมือนกับแบบประมาณว่าเวลาเราคุยกับเพื่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราคุยกับเพื่อนคุยกันจนแบบ โอ๊ย ต่างคนนั้นก็พูด คนนู้นก็พูด คนนี้ก็พูด จะกลายเป็นการส่งเสียงดังใช่ไหมคะ นี่คือลักษณะการพูดคุยกันแบบจ๊อกแจ๊กก็คือคำนี้นี่เองค่ะ ต่อแล้วนะ เด็กๆชี้บรรทัดที่สามค่ะ จนกระทั่งมีเด็กชายและเด็กหญิงท่าทางเป็นหัวหน้าเดินเข้ามา ทุกคนทำความเคารพหัวหน้าหนุ่ยหัวหน้าเปีย ทั้งหมดยืนตรงคำนับหนึ่งครั้ง ก่อนจะแยกนั่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มมดแดงและกลุ่มมดดำ เด็กๆเริ่มแยกกลุ่มกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครอ่านแล้วอันนี้ค่อนข้างสนุกเลยค่ะ สวัสดีสมาชิกสายลับจิ๋วทุกคน หนูติ๊ดตี่บ้านอยู่ท้ายซอย มาขอให้เราตามหาหมาจุดผูกโบสีชมพู มันหายไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น วันนี้หนูติ๊ดตี่ร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้ว หัวหน้าหนุ่ยกล่าว การร้องไห้ขี้มูกโป่งก็คือร้องซะจนแบบน้ำมูกมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไร น้ำมูกมันไหลยืดออกมาใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราหายใจออก น้ำมูกด้วยความมันเหนียวๆใช่ไหม มันก็เลยโป่งออกมาเหมือนลูกโป่งเป็นแบบบับเบิ้ลแบบนี้ค่ะ อืม แสดงว่าภารกิจแรกของปฏิบัติการสายลับจิ๋วอันแรกก็คือตามหาน้องหมาลายจุดสีชมพูของหนูติ๊ดตี่นั่นเองค่ะ อ้าว ชี้ต่อนะคะ เด็กๆทุกคนชี้นะคะ ทุกคนล้วนแต่แสดงความเห็นใจหนูติติเสียงดังเซ็งแซ่ คำนี้มาอีกแล้วค่ะ คำว่าเสียงดังเซ็งแซ่หมายถึงเสียงดังมาก เสียงดังแบบ เสียงดังจนอีกนิดนึงจะหนวกหูและต่างคนต่างพูดเหมือนกัน ลักษณะคล้ายกันกับคำว่าจอกแจกนี่นะคะ แต่เสียงดังเซ็งแซ่ในที่นี้คือเสียงดังกว่าเหมือนกับแบบ ไม่มีใครฟังใครแบบนี้ค่ะ อือฮึ เอาล่ะทุกคนแยกย้ายกันปฏิบัติงานแล้วมาเจอกันหลังพระฉันเพล เด็กๆเคยเห็นคำว่าฉันเพลนี้ไหมคะ คุณครูไม่มั่นใจว่าทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่า คำว่าฉันเป็นคำราชาศัพท์สำหรับพระสงฆ์นะคะ แปลว่ารับประทานหรือแปลว่ากินของเรานี่แหละ คำว่าเพลในที่นี้เป็นการบอกเวลาค่ะ ว่าอาหารเวลานี้คือเวลากลางวันนะคะ เพราะฉะนั้นพระฉันเพลก็คือตอนพระที่เหมือนกินข้าวกลางวันนะเนาะ ถ้าแปลแบบง่ายๆ แต่ถ้าสมมติเวลาที่เราจะพูดว่าพระกินข้าว กลางวันแบบนี้ใช่ไหม เราต้องเรียกว่าพระท่านฉันเพลนะคะ อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้นัดแล้วนะว่ามาเจอกันหลังพระฉันเพล ฉันจะไปกับกลุ่มมดดำนะ ส่วนหัวหน้าหนุ่ยไปกับกลุ่มมดแดงดีไหม หัวหน้าเปีย หัวหน้าเปียออกความเห็น สมาชิกกลุ่มมดแดงและกลุ่มมดดำแยกย้ายกันไปวางแผนก่อนปฏิบัติการค่ะ เพราะฉะนั้นหัวหน้าตอนนี้จะแบ่งออกเป็นทั้งสองกลุ่มเลยถูกไหมคะ ทั้งกลุ่มมดแดงและกลุ่มมดดำเลย ถามว่าใครไปกับกลุ่มมดแดง นั่นก็คือหัวหน้าหนุ่ยที่เป็นเด็กผู้ชายคนนี้นั่นเองค่ะ คนนี้นะ คนนี้นะ ส่วนกลุ่มมดดำหัวหน้าเปียซึ่งเป็นน้องผู้หญิงถักเปียคนนี้ค่ะ เป็นคนไปดูแลกลุ่มมดดำนั่นเองค่ะ ตอนนี้เขาแยกย้ายกันไปวางแผนและมาดูซิว่าแต่ละกลุ่มวางแผนแบบไหนค่ะ เปิดหน้าต่อไปค่ะ อ่ะ มาดู กลุ่มมดแดงร่วมกันวางแผนทำงาน ยกมือเพื่อขอแสดงความคิดเห็น ไม่ส่งเสียงดัง นิ่งฟังเมื่อคนอื่นพูด จดบันทึกข้อความ สรุปข้อตกลง ทบทวนจนเข้าใจ แล้วสายลับตัวจิ๋วก็แยกย้ายกันไปเป็นคู่ๆ อันนี้ค่อนข้างทำงานเป็นระบบถูกไหมคะ ถ้าสมมุติว่าใครจะทำอะไรก็คือต้องยกมือเพื่อขอแสดงความคิดเห็น เมื่อเพื่อนพูดก็ต้องนิ่งฟังตั้งใจฟังรวมไปถึงจดบันทึกด้วย มีการสรุปข้อตกลงแล้วแยกย้ายกันไปทำงาน อันนี้คือลักษณะของกลุ่มมดแดงเห็นไหมคะ มาดูกลุ่มมดดำค่ะ ชี้นะคะ ชี้นะ มาดูกลุ่มมดดำ ทุกคนล้วนมีท่าทางกระฉับกระเฉงกระตือรือร้นในที่จะปฏิบัติงานได้ทันที ไม่มีติดกติกาของสายลับที่ถ้าไม่ติดขอโทษค่ะ ถ้าไม่ติดกติกาของสายลับที่ต้องวางแผนก่อน ทุกคนส่งเสียงดังกลบความคิดเห็นของคนอื่น ต่างพูด ต่างคนต่างพูด บาง บางคนก็พยักหน้าหรือส่ายหน้า โดยที่ไม่รู้ว่ารับหรือปฏิเสธความเห็นของใคร ต่อจากนั้นสายลับกลุ่มนี้ต่างแยกย้ายกันไปเป็นกลุ่ม คู่และเดี่ยว แล้วแต่สมัครใจ คำว่าสมัครใจก็คือทำตามใจตัวเองเนี่ยแหละค่ะ กลุ่มไหนหนอจะปฏิบัติการได้สำเร็จ สายลับกลุ่มมดแดงคู่หนึ่งตรงไปที่บ้านน้าหวานคนสวย น้าหวานเป็นนักร้องที่ร้านอาหารใหญ่ที่มีชื่อ คำว่ามีชื่อในที่นี้หมายถึงโด่งดังนะคะ อ่ะ มา กลุ่มมดแดงไปหาน้าหวานแล้วค่ะ น้าหวานกลับบ้านดึกมาก โดยมีน้าชัยสามีเป็นคนไปรับ บางทีน้าหวานอาจจะเห็นอะไรบ้าง อะไรบ้างระหว่างทางตอนกลับบ้าน สวัสดีครับน้าหวาน อันนี้คือหัวหน้าหนุ่ยเป็นคนถามเห็นไหมคะ สวัสดีครับน้าหวาน รบกวนน้าหวานหน่อยนะครับ เมื่อคืนตอนน้าหวานกลับบ้าน น้าหวานเห็นหมาจุดสี หมาจุดผูกโบสีชมพูบ้างหรือเปล่าครับ น้าไม่เห็นหรอกนะ แต่น้าได้ยินเสียงหมาร้อง แล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งมุงดูอะไรกันก็ไม่รู้ อยู่ตรงแถวที่ทิ้งขยะนู่นแน่ขอบคุณครับน้าหวาน สายลับมดแดงได้เรื่องขึ้นมาบ้างแล้ว เสียงเขย่าประตูรั้วและเสียงเด็กดะ เอ่อ และเสียงเด็กดังเอะอะ ทำให้ลุงใหญ่นักมายากลคนนี้นะคะ ซึ่งกำลังซ้อมรับและโยนลูกเหล็กสี่ลูกพร้อมๆกันตกใจหันหน้า หันมามองตามเสียง ลูกเหล็กเลยตกใส่เท้า โอ้ย ลุงใหญ่ร้องดังร้องลั่นมีอะไรกัน ลุงใหญ่เดินขโยกขยเยก เด็กๆคะ คำว่าขโยกขยเยกในที่นี้ค่ะ หมายถึง หมายถึงคนที่แบบเจ็บขาค่ะ แล้วก็เดินแบบ เดินเหมือนเป็นคนเหมือนลักษณะคล้ายๆคนขาเป๋อะ เหมือนกับแบบเจ็บเท้าก็เลยยก เดินยกเท้าไม่สะดวกแบบนี้นะคะ อืม อันนี้คือความหมายของคำว่าขโยกขยเยกนะคะ เดินลากเท้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ลุงใหญ่เดินขโยกขยเยกออกมาเปิดประตูหน้าตาบอกถึงความเจ็บปวดเลยค่ะ ก็คือลูกเหล็กมันทับเท้าอะเนาะ คนเรามันก็ต้องเจ็บเป็นธรรมดาถูกไหมคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ กลุ่มมดดำมาแล้วค่ะ กลุ่มมดดำถามด้วยเสียงห้วนๆ เด็กๆคะ คำนี้ค่ะ คำว่าเสียงห้วนๆ เสียงห้วนๆหมายถึงถามแบบไม่มีหางเสียงอะค่ะ ถามแบบถามตรงๆกับคุณจอมขวัญแบบนี้ ถามตรงๆโดยที่ไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีหางเสียง ไม่มีค่ะ ไม่มีครับแบบนี้นะคะ ถามว่ายังไงบ้าง ถามว่าลุงลุงเห็นหมาจุดผูกโบสีชมพูบ้างไหม มันมาแถวบ้านลุงหรือเปล่า ถ้าเด็กๆมีคนมาถามแบบนี้เด็กๆจะอยากตอบไหมนะ อ่ะ ลุงใหญ่ตอบแล้วค่ะ ลุงใหญ่บอกไม่รู้ ไม่เห็น ไปไกลๆเลย เด็กพวกนี้ไม่มีมารยาท ลุงใหญ่ปิดประตูเสียงดังสนั่น ที่ลุงใหญ่ต้องปิดประตู เอ่อ ต้องปิดประตูแบบนั้นสงสัยจะเพราะว่าเจ็บเท้าด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเจ็บเท้าเพราะว่าเด็กๆไปส่งเสียงเอะอะ แล้วก็ทำให้รับลูกเหล็กพลาด ลูกเหล็กมันก็เลยมาโดนเท้าถูกไหม แสดงว่ากลุ่มมดดำก็ทำตัวไม่น่ารัก ลุงใหญ่ก็เลยมองว่าเป็นเด็กที่ไม่มีมารยาทนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ชี้นะคะ ย่อหน้าต่อไปค่ะ ชี้เลยค่ะ สายลับมดดำอีกกลุ่มหนึ่งเร่งรีบจะเข้าไปหาข่าวในตลาด ต่างคนต่างแย่งเดินแซงกัน เพราะกลัวว่าถ้าช้าจะทำให้อดได้ข่าว สายลับคนหนึ่งเดินไม่ระวังเลยสะดุดก้อนหินล้มขมำ ล้มขมำคืออะไรคำนี้นะคะ ล้มขมำก็คือล้มหน้าทิ่มดินไปเลยค่ะเด็กๆคะ ลงไปในกระจาดของ เอ่อ ในกระจาดขนมของป้าแจ่ม ทำให้ห่อขนมกล้วย ขนมตาล ขนมสอดไส้ ตกกระจายเกลื่อนกลาด ป้าแจ่มยังไม่ทันได้หายตกใจ สายลับมดดำยกมือไหว้อย่างรวดเร็ว แล้วพากันวิ่งหนีไป ป้าแจ่มอ้าปากค้าง นี่ไงคนเสื้อน้ำเงินนี้ก็คือป้าแจ่มคนที่ขายขนมไทยเนี่ยนะคะ อ่ะ เผอิญค่ะ เผอิญค่ะ กลุ่มมดแดงมาพอดีเลยค่ะหัวหน้าหนุ่ยเนาะ มา เอ่อ แล้วก็เพื่อนนะคะ อีกคนนึงค่ะ บอกว่าป้าแจ่มขาเดี๋ยวหนูช่วยเก็บให้ค่ะ สายลับมดแดงสองคนเดินมาพอดี จึงเข้ามาช่วยเก็บขนมใส่กระจาดจนเรียบร้อย นี่แน่ หนูเอาขนมไปกิน ขอบใจนะจ๊ะที่มาช่วยป้า ป้าแจ่มหยิบขนมใส่ถุงส่งให้พวกเด็กๆ ขอบพระคุณค่ะ หนูฝากไว้ก่อนนะคะ จะต้องรีบไปตามหาหมาจุดของเพื่อนหนู มันหายไปค่ะ หมาจุดที่ผูกโบสีชมพูหรือเปล่า ใช่ค่ะ โอ้ เริ่มมีแล้วนะ เริ่มมีข่าวคราวแล้วนะ โถเอ้ย มันอยู่ที่บ้านป้า เมื่อวานพวกหลานๆของป้าไปเจอมันตกลงไปในถังขยะ ตัวสกปรกมอมแมม เลยจับมันอาบน้ำแล้วเลี้ยงไว้ก่อน นี่เขาก็กำลังจะออกตามหาเจ้าของอยู่นะ ตอนนี้ค่ะ ได้คำตอบจากป้าแจ่มแล้วใช่ไหมคะ เมื่อไปช่วยเหลือก็เลยได้ผลแห่งความดีนี้มา ก็คือรู้เลยว่าเนี่ยพวกหลานๆของป้าแจ่มไปเจอน้องหมาใช่ไหมคะ แล้วก็อาบน้ำแล้วก็เลี้ยงเพื่อรอเจ้าของอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ หนูติ๊ตีก็เลยเจอน้องหมาค่ะ เห็นไหมคะ จากร้องไห้ขี้มูกโป่งตอนนี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ ยิ้มสดใสเลย กลุ่มมดแดงทำงานสำเร็จได้ทั้งหมาจุดผูกโบสีชมพูไปคืนหนูติ๊ตี่ และได้ขนมถุงโตแบ่งให้กลุ่มมดดำรับประทานร่วมกัน โดยไม่มีการเยาะเย้ยหรืออิจฉาซึ่งกันและกัน ทั้งนี้เพราะสายลับจิ๋วทุกคนปฏิบัติการกันอย่างเต็มที่ เพียงแต่วิธีการเท่านั้นที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของเด็กๆใช่ไหมคะ ที่มา เป็นสายลับในการปฏิบัติการช่วยเหลือเพื่อนก็คือหนูติ๊ตี่นี่เอง ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็คือเป็นการตามหาให้ เอ่อ ตามหาน้องหมาให้หนูติ๊ตี่นั่นแหละค่ะ ถูกไหมคะ แต่ว่าวิธีมันแตกต่างกัน กลุ่มมดแดงนำโดยหัวหน้าหนุ่ยใช่ไหมคะ มีการวางแผน มีการเขาเรียกว่าอะไร ตั้งใจฟังซึ่งกันและกัน แบ่งหน้าที่ให้กัน แล้วก็ตามหาอย่างเป็นระบบ ถูกไหมคะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นมากเลยก็คือกลุ่มมดแดงพูดจามีหางเสียง พูดจาไพเราะกับผู้ใหญ่ เห็นไหมคะ พอไปช่วยเสร็จปุ๊บ ด้วยความที่ว่าเป็นเด็กพูดเพราะมีน้ำใจ คุณ เอ่อ คุณป้าแจ่มที่เป็นคนขายขนมก็เลยให้ขนมกลับมาทานด้วย เห็นไหม แค่พูดเพราะนี่ก็ถือว่าแบบ อื้อหือ น่ารักมีมารยาทแล้วนะ ถามว่าระหว่างคนพูดเพราะกับคนพูดไม่เพราะเด็กๆชอบใครมากกว่าล่ะ ถูกไหม แต่ถ้าเปรียบเทียบกับกลุ่มมดดำ ซึ่งหัวหน้าเปียบอกว่า เอ๊ะ ทำงานแปลกมากเลย มีการวางแผนเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่มีใครฟังใครเลย ใครอยากพูดก็พูด ใครอยากจะตะโกนก็ตะโกน บางคนอยากจะพยักหน้าก็พยักหน้า บางคนอยากจะส่ายหน้าก็ส่ายหน้า จนไม่รู้ว่าใครทำหน้าที่อะไร ทีนี้พอจะไปตามหา ใครอยากไปเป็นกลุ่มก็ไป ใครอยากจะไปคนเดียวก็ไป ใครอยากจะไปคู่ก็ไป แบบนี้ทำงานลำบากมากเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างก็คือ พูดจาห้วนๆ พูดจาไม่มีหางเสียงแบบนี้ ถามว่าใครจะอยากบอกข้อมูลอะไรไหม ไม่มีค่ะ แบบนั้นเนาะ เราไม่อยากจะพูดกับคนที่พูดจาห้วนๆ พูดจาไม่มีมารยาทถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะ ข้อแตกต่างในการปฏิบัติงานทำให้ผลที่ได้รับมันก็เลยแตกต่างกัน ถ้าเราวางแผนให้ดี เราก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีเช่นเดียวกัน งานเรามันก็จะเสร็จสมบูรณ์ได้ง่ายถูกไหมคะ เป็นระบบ แต่ถ้าเราไม่วางแผน งานของเรามันก็จะยุ่งยากและสุดท้ายมันอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จก็ได้ แต่นี่เห็นไหมคะ เด็กๆดูย่อหน้าสุดท้าย เขาบอกว่ากลุ่มมดแดงทำงานสำเร็จ ถือว่าปฏิบัติการสายลับจิ๋วเนี่ยประสบผลสำเร็จไหม อ่ะ สำเร็จค่ะ แต่ว่า สำเร็จโดยที่กลุ่มมดแดงทำสำเร็จเพียงแค่กลุ่มเดียวนะ กลุ่มมดดำไม่ได้สำเร็จเนาะ เออ แต่ว่ากลุ่มมดแดงเนี่ยใจดีมากเลยนะ เอาขนมมาแบ่งกับกลุ่มมดดำด้วย บอกว่าเนี่ยไม่ต้องเยาะเย้ย ไม่ต้องอิจฉา เด็กๆรู้จักคำว่าเยาะเย้ยไหมคะ หมายถึงมาพูดจาว่า ว่าเพื่อนว่าเพื่อนไม่ดีอย่างงู้นไม่วางแผนแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่เยาะเย้ยกัน ไม่อิจฉากัน แต่ว่าแบ่งปันกัน อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเพื่อนกันถูกไหมคะ อืม อันนี้ก็คือปฏิบัติการสายลับจิ๋วในบทที่หนึ่งของชุดภาษาพาทีนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะ หน้าต่อไปเป็นบทอ่านเสริม อันเนี้ยค่ะ คุณครูจะให้งานของวันนี้ ก็คือให้เด็กๆอะค่ะ อ่าน เด็กๆคะ อ่านตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ จึ๊บ ตรงนี้ค่ะ คำประพันธ์ตรงนี้ค่ะ มดเอ๋ยมดน้อย อันนี้ค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆอ่านแล้วส่งคลิปเข้ามาในกลุ่มไลน์ห้องของตนเองนะคะ อ่ะ เวลาที่เด็กๆจะ เขาเรียกว่าอะไร ก่อนที่เด็กๆจะอ่านนะคะ เด็กๆต้องแนะนำตัวเองก่อนนะ เพราะว่าครูออยอะ เอาจริงๆครูออยไม่ได้รู้จักทุกคนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เด็กๆจะอ่าน เด็กๆต้องบอกว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ ผมชื่อ และตามด้วยชื่อตัวเองใช่ไหมคะ ห้องอะไร เลขที่เท่าไหร่ อย่างนี้ถูกไหม แล้วก็บอกว่าวันนี้ผมจะมาอ่านเสริมเรื่องมดดำมดแดงครับ แล้วก็ค่อยอ่านเนี่ยค่ะ ตรงที่คุณครูเอ่อวงกลมเป็นสีแดงให้ว่า มดเอ๋ยมดน้อย กระจ้อยร่อยน่ารักเป็นหนักหนา ร่วมกำลัง เอ่อ รวมกำลังประสาน รวมกำลังประสานงานไม่พูดจา พอเจอหน้าหยุดชะงักทักทายพลัน สามัคคีร่วมใจไม่ย่นย่อ มีวินัยใจคอล้วนแข็งขัน ใครบังอาจมุ่งร้ายทำลายมัน ต่างกรูกันสู้ยิบตาพร้อมหน้าเอ่ย เด็กๆคะ คำว่ากรูในที่นี้ค่ะ กรูในที่นี้หมายถึงวิ่งพุ่งเข้าไปพร้อมๆกันหลายๆคนหลายๆตัวแบบนี้ค่ะ ที่คุณครูต้องบอกว่าหลายๆตัว เพราะว่าอันนี้คือมดเนาะ เออ กรูคือแบบวิ่งเข้าไปพร้อมกันค่ะ วิ่งแบบ โอ้โห วิ่งไปด้วยความรวดเร็ว อันนี้เราเรียกว่ากรูนะคะ อืม ไม่ใช่คำหยาบที่แทนตัวเองนะ อันนี้วิ่งกรูในที่นี้หมายถึงการวิ่งไปพร้อมๆกันค่ะ อันนี้เป็นการบ้านนะ คุณครูจะให้เด็กๆอ่านแล้วส่งคลิปมานะคะ อย่าลืมแนะนำตัวก่อนด้วยนะ อ่ะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน ส่วนวันพรุ่งนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยทักษะภาษากันค่ะ แต่วันนี้คุณครูขออนุญาตชมเชย เดี๋ยวนะ อืม แป๊บหนึ่งนะคะ คุณครูขออนุญาตชมเชยหน่อยสิว่า ทำไมอ่ะ ทำไมเด็กๆถึงได้น่ารักแบบนี้เนี่ย จะบอกว่าห้องเรียนครูออยนะคะ ค่อนข้างน่ารักมากเลย เพราะว่านี่เด็กๆส่งงานคุณครูเยอะด้วย เยอะมากๆเลย ขอบคุณนะคะ เด็กๆนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่คุณครูหามาเนาะ หามาจากในกลุ่มไลน์ของเด็กๆนั่นแหละค่ะ เวลาเด็กๆส่งงานคุณครูชื่นใจมากเลยนะ น่ารักมากจริงๆ อ่ะ อันนี้นะคะ เด็กๆสามารถส่งมาได้ เด็กๆยิ้มได้นะ คุณครูไม่ได้ว่าอะไรเลย แอคได้ เก๊กท่าได้ คุณครูไม่ว่า คุณครูค่อนข้างชอบเลยแหละ อืม ส่งงานกันเยอะๆนะคะ คุณครูรอดูอยู่นะ อืม เห็นคุณครูเงียบๆ คุณครูตรวจงานนะคะ ไม่ใช่คุณครูไม่ตรวจนะ จะบอกให้ <laughs> อ่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ อ่า วันนี้เอาแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาเฉลยทักษะภาษากันนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่วัน เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ